ทำอะไรครับน้ำมนต์
แกะกล้ามกุ้งให้แม่ค่ะ
แซ่บบอ
นึกถึง แม่บอกว่าอร่อยเพราะมันว่ากินยาก เนื้อมันกินหมดแล้วเนื้อกินหมดแล้วตอนนี้กินกล้ามมันค่ะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
นาลีอุปถัมภ์ป่ะ
นะ นาลีอุปถัมภ์ไม่ใช่อุปถัมภ์นาลี อุปถัมภ์นาลี ซื้อกุ้งกับหมึกมาเลี้ยงแม่นะคะวันนี้ปีใหม่
จวด
เจ้าภาพจงเจริญอย่างเงี้ยอร่อยค่ะแกะให้แม่กิน
เข้าดาวครับ
พอแกะให้แม่กินนึกถึง
เข้าดาวเข้าดาว
คำเข่าที่แม่ป้อน เคี่ยวออกมาแล้วให้ลูกกินตอนนี้คือยังสั่นละ อันนี้กัดออกมาจากปากให้แม่กินไป
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
แจก แจกนอน
ฮะ
เขาเรียกอะไร
อะไรนะ
บดเคี้ยวก่อนแล้วก็ป้อนอ่ะเรียกอะไร
คำเข่า ขี้เขียวแล้วคำเข่าเลยพี่เวียบเอิญ
เคี้ยว อะไรนะเขาเรียกอะไรวะ
ถ้าภาคกลางก็เคี้ยว
ยำเพื่อเรากับมก
บดข้าวไว้ก่อนเคี้ยว
แต่ว่าสมัยโบราณเนี่ยจะเอาเคี้ยวเคี้ยวก่อนค่อยเอาไปหมกก่อนนะหมกใบตองเขาเอามาป้อน
ให้
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยหรอกออกจากปากก็คือปากป้อนปากต่อปากเลยไงสมัยเนี้ย
อืม
สมัยมิ้ว แต่สมัยก่อนเนี่ยต้องไปหมกก่อนสมัยน้องมิ้วคือออกจากปากก็ไปป้อนโตขึ้นมาก็จะแบบว่าทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ทันอยู่เนี่ยตอนเด็กๆได้กินอยู่เนี่ย แม่ป้อน
ขนาดไอ้น้องมิ้วมันบอกว่าโอ๊ยกินข้าวยายย้อยนะคายออกมาคำหมากแดงเลย <laughs> คำข้าวแดงเลยบอกอะ มิ้วมันยังบอกเลย อันนี้ตัวกิน อันนี้คือคุณแม่กินคนเดียวนะคะ อันนี้คือเปลือกกุ้งที่คุณแม่กินคนเดียวตอนนี้กำลังแกะกล้ามให้กิน พ่อหนูบอกว่าหนูอยากกินกล้ามกุ้งว่ามันอร่อยก็เลยให้สามีย่างให้ ที่แรกแกพากันทิ้งว่านี่เลยมันอร่อย พอแกะปุ๊บแกะให้แม่กินแม่บอกอร่อยต้องแกะให้แม่กินอีกค่ะ เพราะแม่จะแกะก็กลัวติดคอตัวเองเพราะมันแหลม กล้ามกุ้งมันแหลม อันนี้มันไม่มีแล้วมัน ชอบหนูเป็นคนที่ชอบกล้ามกุ้งมาก กล้ามกุ้งแม่น้ำ
กุ้งอะไรที่มันตัวใหญ่ล็อบสเตอร์
ล็อบสเตอร์
กล้ามมันใหญ่นะ
ล็อบสเตอร์
ล็อบสเตอร์อันนี้เขาเรียกกุ้งแม่น้ำ
ตัวเดียวรู้เรื่องอ่ะ
โอ้รู้เรื่องเหรอราคาแพงเหรอคะ
เขาจะย่างปุ๊บแล้วเขาไม่แกะเปลือกทิ้งนะเขาจะเนื้อมันอะสับสับสับน้ำจิ้มราดมากับเปลือกมันอะ
นี่
กับหลังมันอะ
พ่อทำไมไม่ย่างให้นี่ ย่างให้เนี่ย
เนี่ยของแซ่บเลยอยู่ตรงนี้ ของแซ่บวะ
ของแซ่บนั่นแหละของแซ่บ อย่าย่างสุกมากนะพี่ถ้าย่างสุกมากแล้วมันจะติดไอ้นั่นกล้ามแล้วมันจะไม่ วันนี้มานั่งแกะกุ้งให้คุณแม่กินนะคะ กินคนเดียวนะคะวันนี้ ดูแค่เปลือกก็รู้แล้วค่ะ <laughs> ดูแค่เปลือกก็รู้นะคะ กินกับน้ำจิ้มบ่ได้เด้อพี่น้องต้องกินกับซอส กินน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ได้อีกต้องกินซอส
ผักมัน
ผักมาเนี่ยเนี่ยบอกว่ากิน
แซ่บดิ
นมจีนหมดเมื่อเช้าลืมซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำขนมจีนพรุ่งนี้จะไหว้รถแล้วก็ทำ
ถูกไหม
ได้แล้ว
ขนมจีนน้ำยา ซื้อไก่มาไหว้รถ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ไหว้แม่ยานาง
เมื่อวานทุบรถเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กขอแน่ขอแน่ ถูกหวยหน่อยแน่
ให้ลูกถูกหวยเด้อลูกศิ สิได้มีเงินไหวสิได้มีเงินซื้อผลไม้มาไหว้ว่าสั่นพี่เอฟ
ได้ไหม
ฮะ
ได้หรอ
ได้อยู่พ่อได้ไหวแล้วเหรอ สิได้ซื้อผลไม้หายางแล้วมาไหวมื้ออื่นเช้า ไหวแม่ยานางเพิ่น
คือบ่หาเก่า
อันนี้ให้กินหัวก่อนนี่มัน
เอื้อพุ่งน้ำ
อะไรวะ
ในกล้าม อะไรหมอกนั่ง <laughs> มองตาม
นี่เวลาจะกินอันนี้
ถูกไหมเนี่ย
อีกหน่อยให้น้ำมันแห้งแต่อย่างนี้มันก็นิ่มมันก็ไอ้นั่นดี
กัดกินเลยมันทีนี้
แต่ถ้าชอบแห้งๆก็ต้องให้น้ำมันแห้ง
ถูกไหมถูกอยู่หรอ
ได้แล้วเนี่ยขนาดนี้กำลังดี
ถ้าแห้งกว่านี้คือมันติดกาก
ถูกไหมเนี่ย
คุยหมอกมองตา เมื่อไหร่จะถึงกูสักทีวะ
ก็ให้กินแล้วเมื่อกี้ไม่กินเนี่ยเห็นไหมเนี่ย3
ผ่านไปก็ผ่านมา
ห่อ เดี๋ยวจะเก็บเลย
อะไรมามองหน้า มันไปรอที่ถังไป ไป รอที่ถังไป แมวหิวครับแมวนางหมอก หมอก หมอก หิวเหรอ ยัง
ปล่อยให้ไปอยู่บ้านพี่สาวก็คิดฮอดลพบุรีพี่น้อง กินบ่ได้นอนบ่หลับตามคืน ฟ้าวไปฮับ กูเนี่ยนอนก็บ่หลับว่าซะ ไปอยู่นครปฐมกินข้าวก็ไม่ได้
อืม
นอนก็ไม่หลับพี่เอฟ มาฮับเนี่ยคิดฮอดบ่นว่า คิดฮอดแล้วคิดฮอดพูดแล้ว
กินเกลือกับบ่หวานกินน้ำตาลกับบ่เค็มเขาว่า
แต่ลูกสาวรู้ว่ากินก็กินข้าวน้อยหน่อยแม่ว่าซะ บ่กินเก่งก็อยู่พุ่นว่านะ
โอเค เถอะ
วันนี้ปิดร้านเร็ววันนี้ หมดตั้งแต่เช้าเลยครับ
เอาของมาหน่อยสิคือเบิดแต่เช้า
ไม่กล้าซื้อมาเยอะกลัวคนอื่นเขากลับบ้านหมดไงกลัวมันเงียบไงแม่ ซื้อมาไม่เยอะเมื่อเช้า ซื้อมาว่า กลัวเขาบางคนเขากลัวไปเข้าดาวไปกินข้าวที่บ้านคนลพบุรีก็ไปกินข้าวที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ยังว่าไม่ใช่แค่เขาแหละเราก็เหมือนกันนั่นเลยนะ เราก็ยังไม่ไปไหน สวัสดีค่ะ ค่ะคลิปนี้ขอ ขอบคุณขอ กำลังใจกับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ